นี่ตอนนี้เราจะมาดู สวนดอกไม้อีกนะครับ นี่กำลังบานแล้วนะครับ คราวที่แล้วที่เรามานี่เพิ่งจะบานดอกเดียว ตอนนี้นี่คือดอกว่านนะครับ สวย บานเยอะอยู่นะครับ สวยงามมากนะครับ ดอกว่าน ว่านสี่ทิศหรือว่านแปดทิศก็ไม่รู้นะครับ
นี่กาแฟ
นี่
เอาไปไว้ข้างใน
เขาได้แล้วที่เรามาดู
เอาไปเลย
อ่า ม่อนไข่นะครับ ไม่ยังไม่บาน ตอนนี้บานแล้ว นี่สวยงามมากนะครับ เขาก็ใส่ขี้วัวขี้ควายให้ด้วยนะครับนี่ แล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่อะไร สวยงาม สวยสวย ครับสวยมากนะครับ ดอกลิลลี่ก็กำลังจะบานแล้วนะครับ นี่คือ เอื้องพร้าว ที่คราวที่แล้วกำลังบานอยู่แต่ยังไม่เยอะแต่ตอนนี้บานเยอะมากนะครับ สวยมาก ครับสวยครับ ครับดอกไม้ในสวนนะครับสวยมาก